เอ็มซีก็เคยได้ยินมั้ง
แม่จ้ะ
อ่ะร้องเลยมาเดี๋ยว เอาหน่ะฮะไปฟังน้ำกันได้บริเรื่องอีเมียครับเด้อ
มีลิงเต้นด้วยค่ะมีลิงเต้นด้วย
รับทิปเนี่ยรับทิปเนี่ย บัดนี้มันจะเป็นดนตรีเขาเรียกอาจารย์มอง อันตึ๊ดตึ๊ดเรียกบอกว่าอ้าวพี่น้องบัดนี้คนอีสานบ้านเฮาไปใส่ความมีแรงมีแหง มาเบิ่งลีลาการแสดงของน้องๆมาเบิ่งเอลแดนเซอร์ผู้ชายนี่เป็นไงเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออ เฮ้ย คนอีสานไปอยู่ใส่กระบอกแหงบ่แรงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงเชียงขึ้นกันก็หมอลำนี่ละไปใช้กระเด้าอย่างเดียว น้องลิโอน้องซี่แยมอย่ามาลำสิ่งกระดูกแล้ว มาเทียบทีไปเลย นี่ละนี่ละค่ายโตเกียวมิวสิกก็เป็นไทย และก็นี่ก็คือแดนเซอร์เอลแดนเซอร์1 2 3 4ตึง เอวผู้นี้เอวผู้นั้นเอวผู้นั้นผู้นี้1 2 3 4มาเบิ่งลีลาฝั่งใส่มือซะก่อน เริ่มต้นจากน้องดื่มน้องแม็กน้องกีตาร์น้องอาร์ตน้องชอปือ และน้องฟุก นี่เห็นปะล่ะแอลลีลาแดนเซอร์ห้องเป็นจังไหนละบาดเนี่ย ปาด หมอแค่เล่นไปทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งซ้ายขวาปึ๊บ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  เอาบันนี้เบิ้งเอวมาแล้วบันเนี่ยมาเบิ้งเสียงหมอลำซิ่งบันนี้หมอลำซิ่งหน่อยน้องลิโอน้องซิ่งเอ็มไม่ใช่ละนะ
มาจ้ามาแล้วจ้า
<laughs> วันนี้ลิโอสิลำซิ่ง เป็นก่อนไม่ล่าสุดเอฟซีไม่ได้ยิน
เอาอันนี้เอาอันนี้นี่นั่งยาวบนจากก่อนนี่นั่งยาวบนจากก่อนจะนอนหญิงนอนมานอนเมื่อนอนดื้อซุ่มกินเหล้าซุ่มเมาเวลาก่อนก่อนใส่นอนเอ้ยนอนเอ้ยเด้าในนางเอ้ยเด้งในนางเอ้ยเด้าในนางเอ้ยเด้งในนางเดินนางเดิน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  อาจารย์ครับอันนี้เขาเล่นที่ไหนพอดี พอดี
เออเพราะในวันที่เทียบผมละว่าปกติเราจะมีสองคนนี้แค่นั้นที่มาลำซิ่ง
คันพวกหนูเป็น E minor
จะมีสองคีย์ใช่ไหม หรือจะมีผู้หญิง ศิลปินดูเพลงตัวเองนะเพลงเต้ยเพลงอะไรนะ เพลงเปิดเพลงอะไรนะ
ตุ้มโอ่งฟังอะไรล่ะแม่นนะ
อ่ะเราดูน้องดิโออ้าวมาดิ มาเมืองน้องดิโอ เปลี่ยนขี้กากัน
เอาฮันนี่เอาฮันนี่นะบักนี่นั้นยาวจากก่อนบักนี่นั้นยาวจากก่อนเอาหญิงนอนมานอนเมื่อน้ำเดือดซุ่มกินเหล้าซุ่มมาเมาไปลำก่อนมาใส่นอนเลยนอนเลยฉันหมอลำกาสิได้สิได้มาลำจากแถวแค่พวกเก็บเพียงเขาอันนี้จะมาดูลำนี้ก็จะมีคนโยกมาได้อายมานี่ก่อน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 กันแต่ถึงเมื่อเดือนนั้นเจอกันแต่ถึงเมื่อเดือนนั้นเจอหมอลำก่อนแล้วไม่จะนอกจะนอกมาดูอายบอกเสียง สิคิวปนกต้องกาไม่ก็หนูวัชราพรมาแล้วแฟนจ้ามาถึง3 ทุ่มรีบทำตามสัญญา ต้องออกมา หน้าเวที วันนี้แม่ไม่ได้มาเองค่ะก่อนแล้วก็เลยบอกกูปานไหนอ่ะ
มือบอกอันหนึ่งสองสามสี่หกเก้าไป อ้าววันนี้น้องซี่แกมมาเนี่ย
คีย์ผู้หญิงค่ะ
มือนี้มาได้ผลก่อนไม่ล่าสุดเอ็มซีก็เคยได้ยินมั้ง
แม่จ้ะ
อ่ะร้องเลยมาเดี๋ยว เอาหน่ะฮะพอรับกันได้บริเรื่องอีเมลครับเด้อ
มีลิงเต้นด้วยค่ะมีลิงเต้นด้วย
รับติ๊บเนี่ยรับติ๊บเนี่ย
เขาดึงพ่อเขาดึง
โอ้ยจะดึงดูข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาฮันนี่เอาฮันนี่แต่ว่าเสียงยาวยาวยาว ยาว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 เลยแดงลำล่องคอ โอ้ย
เออ หนูยาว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 
อ้าว ที่หนูฟังมาอ้าวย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 าว
ระบาดยาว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 
ยาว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  เอายาวยาว
ไปดูน้อง
เอาฮานี่เอาฮานี่
มันเรียกไป
ยาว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 
หาวหานี่ เสียงยาวยาวยาว
เอาฮานี่เอาฮานี่ ยาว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 
บอกมันหน่อยปวด เดี๋ยวไปอีก
ยาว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 
มีเต้นต้องซ้อมไหม
นี่ครับผมประมาณ2 ทุ่มเวลาจะขอซ้อมก่อน
เดี๋ยว
ฟังเสียงยาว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 
ยาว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 
ยาวยาวฟังเสียงยาว
ดูฟังดนตรีก่อนเดี๋ยวดูฟังดนตรีก่อนก็ได้ให้ดาวดนตรี หานี่อ้าว
ยาวยาวยาว
มันจะเศร้ากัน
เอาฮานี่ เอาฮานี่ฟังเสียงยาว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 
เสียงยาวยาวไหมลูกยาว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 ไหม
ฟังเสียงยาวยาวยาวย
อย่าไปก่อนสิอย่าไปก่อนสิ อ้าวหานี่ฟังเสียงยาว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 
เอาฮานี่ เอาฮานี่ฟังเสียงยาว ยาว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  ถ้าดูหลงก็ขอโทษ
มันเป็นเอ๊ะคนละเวอร์ชันมาก ลองดูครับอาจารย์
จากป้าใช้ถุงมือ
อ้าวหานี่ฟังเสียงยาว
เอาฮะนี่ ยาว ยาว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 
คือบอจัง อันยาวตามสองเทือบอก อ้าวหานี่ฟังเสียงยาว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 
เอาฮะนี่ เอาฮะนี่ฟังเสียงยาว
ทำ อย่าเพิ่ง
ยาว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 
ยาว อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นี่ อันยาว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  เดี๋ยวดู ฟังเสียงยาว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 ไม่ใช่สามเลย มาเอาด้วยจ้า ฟังค่อยๆฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เอาฮะนี่เอาฮะนี่ฟังเสียงยาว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 
แล้ว
ยาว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 ไหลหลังน้องคองที่พ่อละเป็นสุภาพสุภาพเบิ่งหมอรักสิ้นสิ้นพ่อกันกันเป็นคงมาสู่ผู้ฟังกันได้ละแม่นักกินนักกินกินแล้วหวนเลย สาวดินกันเป็นที่ สาวดินกันเป็นที่ นี่กี่มันต้องเอาให้มันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันนะสนุกสุขสันต์และสวนเสเห สุดานี้มาเรียกว่าเราเดี๋ยวมันเมาเป็นเรื่องธรรมดาเปิดต่อได้ทุกเวลาเปิดต่อได้ทุกเวลาในวัดในวาลูกศิษย์ยินทา
เสียงเสียงเสียง
จอนนะ เต้นกันว่าละสุขสันต์ในห้ามวนกันวันนี้ที่กินเดี๋ยวจะเอาไว้ในทีในเกียร์ได้ทีในเกียร์ได้ทีเสียงดนตรีได้ละเป็นคือเป็นหมู่ก็เป็นเส้นไอ้เต้นละเป็นหมู่น้ำกันเต้นไอ้เต้นละเป็นหมู่น้ำกันเมาน้ำมันกันไปพ่อแค่นี้แล้วละโม่มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมาสู่ผู้ฟังผู้ฟังเด้อละแม่นักกิน แล้วมวนเลย เชิญเป็นดาวทั้งใจน้องกันใส่ไฟให้มวนนะให้ที่เมเซอร์ล้วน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  แม่พวกกันนี่แหละสวรรค์ของชาวลำสิง เต้นทานดนตรี จากเมืองบ้านเออ
อ้าววันนี้รับเสร็จแล้วคุณป้าพระอาจารย์หาของคนของโลกวันนี้เขาเตย
ทำไมไม่เต้ยซองดอกไม้เลยพอตอนที่มันลง
ไม่ได้ไปหรอ เอาหาของเตยลงอาจารย์ เดี๋ยวนะ อ้าวเตยลงจะน้องซี่แกม
ดวงดอกไม้นี่นะดวงมาลานี่เอ้ยอยากมาลบมาเทยมันจะคอมให้สวงมาเป็นเอาดวงพวงมาลามาแซมเก่าโลกพากันเก่าเก่าแอวกันและเป็นแฟนผู้ใดแอวกันและเป็นแฟนผู้ใดคนในกันละไงใครคือเจ้าตามมาไปเกิดกำอ้อมันทำนอในลำเมื่อแรกก็น้องสีลำเจ้ามาแรงเจ้าลำผู้ใดให้น้องไรก็น้องไรลืมอายน้องไรก็น้องไรลืมอายน้องไรลืมอายก็หวังให้เจ้าเรื่องง่ายฝากบ่พาหัวคนเมื่อกูละบ้านน้องบ่ห่างบ่ห่างอายให้แกงไว้ให้น้องไรก็น้องไรลืมอายน้องไรก็น้องไรลืมอายน้องไรลืมอายบ่หวังให้เจ้าลืมอายฝากบ่พาไผ่สีว่าไม่บ้านน้องบ่ห่างบ่มาแม่ให้กระจกโอ้ยนั่นน่ะนะคุณอานวลนี่นะนั่นนะคุณอานวลนี่นะโอเคป่ะ
ประมาณนี้ครับ ไม่รอเลย
มันมีต่ออยู่แต่หนูความจริงไม่ได้
เอาพี่ต่ออยู่
ความจริงจะให้ลง
ครับเอาประมาณนี้เอาเทียบพี่ซื้อ ต่อก่อนประมาณนี้เนาะ โอเคไหมทีนี้
เบิร์ด ได้
ก่อนเดียวเตยล่าแมนตอนนี้รับสิ่งเตยล่าก่อนเดียวเราก็ลงหรอจังลงศูนย์จังหยุดเบาแล้วก็ลงศูนย์ของเตยล่าเลย แมนอันนี้เป็นเตยล่าแบบว่าแบบโบราณนะซื้อแต่ว่าเตยเพลงเขาหลังจะเป็นลงเบาก่อนนะครับ พอจบตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นลงเบาเบรกเบาเนาะเอาพี่น้องช่วงสุดท้ายแล้วเขาเป็นแดงมวนนอนตอนนี้นุ่น2 3 4ปุ๊บแต่จะเขาเพลงอันคำชะโนดเกาะสวรรค์
พี่แดม
ใจฉันด้วยกับชะโนด เดี๋ยวทีมแดนเซอร์เขาจะไปแกะท่าเต้นทำไมพี่กีใช่ไหม
พี่แต้ม
ขอรักร้านคิวเพลงไหนบ้าง
พี่แต้ม
เพลงเดียวเหรอ เพลงอะไรบ้าง
เพลงนะ
ฮะ อ๋อ
แน่ พี่เอา
งั้นเอาเบอร์กับปื้มก็ได้เบอร์กับปื้มเนี่ย แต่สีมันยังไงอยู่ เพลงอะไรนะ เบอร์กับปื้มสิ อาจารย์น้องอาร์ตจะไปเขาจะไปแดนเซอร์เขาจะไปซ้อมได้เขาขอรัดคิวเพลงเต้นเพลงหนึ่ง เบอร์เรื่องกับปื้ม
วัดทับเปอร์ได้นะครับ วัดครับ วัดครับ
เพลงอะไร
จีหอยครับ
อ๋อจีหอยต้องซ้อมไหม มันเคยร้องอยู่ประจำไหมหรือ
เคยร้อง อยู่แล้ว
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์100
ร้อย
มันไม่ต้องเช็คหรอก มันก็เล่นเหมือนเดิมมันไม่เล่นเหมือนกันหมดแหละหรือว่าพรุ่งนี้ไปเช็คหน้างานก็ได้เพราะเพลงเรามันเหลือเยอะมากเลย
ใช่เพราะว่าแบบก็คือเข้าใจอยู่
ใช่
บ่ต้องเกินนะครับอาจารย์ไปได้เพราะว่ามันต่อใส่แน่
มันเป็นไม่ได้ต่อมันเป็นต่อไม่มีเกินว่าจะอยากขึ้นเนาะ <laughs> ไปเลย
อ้าวฮันนี่
ซีแกมเก่งมากนะครับไม่งองแงงงเงียเลยเก่งมากลูกชายเก่งมาก เป็นเด็กที่รู้จักความแล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ถือว่า13 ปีแต่ว่าโอ้โห ไม่งองแงงงหงิดนะ
ให้พี่สมมาตี
พาทำงานถึงไหนก็ทำเต็มที่ตามหน้าที่ของตัวเองเลยอันนี้ถือว่าเก่งมากจริง
ก็ซ้อมเต้นไงซ้อมเสร็จแล้วก็กลับไป ก็จะอาบน้ำ
ฝนก็โปรยลงมาแล้วน้องแก้วบอกเห็นตอบมา
เออมาหน้าไม่ใช่เป็น
อัด
บ่ลืมกัน บอกว่าจะบอกจ้าเลยจากใจ หากเป็นไปบ่ได้จึงต้องหายหน้าไปพักหนึ่งวันนี้ไปเป็นตามคำสั่งของความคิดถึงแล้วผู้เราคนเคยซึ้งอยู่กับเขาเจ้าเป็นจังได สำหรับอะไรที่หายไปทำใจทุกวันมองดูแล้วทุกด้านแม้แต่การเรามีเธอไปหาคนแทนที่เธอแต่ก็ทนฝืนทับบ่ไหว สรุปสุดท้ายก็บอกใจเพราะใจมีแต่เธอยังว่า เห็นเมาหน้าเธอไม่ได้เดือแฟนเพิ่น แก้มเพิ่นเพิ่นเจ้าผู้แก้มเพิ่นเพิ่นละขันเจ้าบ่ลาเอิดเจ้ายิ้มให้สักคน รู้ตอนคนคิดว่าเจ้าได้เด้อ แค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่าแค่มาเจอแฟนหูคงบ่ว่า ขอพบหน้าดอกไอ้ศิลาเจ้าไปด้วยดีบ่แม่นไอ้หาวิธีมาเจ้าจากเขาดอกนะขอสิทธิ์แค่ไปเธอบางเธอสักทางปีละเวลาขอบคุณสำหรับน้ำตาที่ส่งมาเยี่ยมหา คน เสิร์ฟ เห็นมองหน้าเสือยิ้มเหรอ
เฮ้เฮ้ เอาฮัน เอาฮันนี่ฟังแต่ยาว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  มีปอกนอนน้ำ
นอนห้องอ่ะแต่มาก็สิกลับห้องอะไร
ไม่ได้
เขา
ได้
บ่ลืมกับผู้แล้ว บอกลาวังจะบอกให้ถามไปจากหัวใจ เป็นไปบ่ได้จึงต้องหายหน้าไปพักหนึ่ง นี้ไอ้คนเป็นทางตับสั่งของความคิดถึงกับภูเขาคน
ขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตซ้อมก่อนนะครับบ๊ายบาย
รับอาย